ทูน่าแสมสารนะครับไต๋กบพามาจบครับสุดยอดมากับไต๋กบนะครับ นั่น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 โดนไปไหนไปไหนไปไหนกลับมา
ครับ ครับวันนี้จัดไปโอ
สวัสดีค้รับ
ยมันมัน
สวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
โปรวุฒิ Fishing นะครับวันนี้มาตก ตกปลาที่แสมสารนะครับ นี่นะครับมากับเรือไต๋กบนะครับ นี่ครับไต๋กบครับวันนี้จะพามาล่าทูน่านะครับเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับอันนี้โศกลูกปลาหาปลาเหยื่อก่อนนะครับเช้านี้ เด็กปลดปลาครับวันนี้รับหน้าที่หนัก ภาระหนักอึ้งอยู่ที่ โปหนิงนะครับวันนี้ <laughs> ซ้ายขวาเลยครับดูครับ ไต๋กบก็ปั่นเป็นระวิงเลยครับ ลูกปลาโคตรเยอะครับ นี่ครับมาแล้วครับฝั่งนี้ก็โอ้โหกุแลล้วนๆครับ สุดยอดนะครับนี่ ปลาเหยื่อ
รอดูปลาใหญ่พี่
ปลาเหยื่อเยอะมากครับ
มีตัวเมีย
เนี่ยครับลอยสายอยู่นะครับรอลุ้นอีกครับวันนี้ เราต้องเจอสัตว์ประหลาดแน่ๆ เฮ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ปล่อยเบรกไหมปล่อยเบรกด้วยปล่อยเบรกด้วยมันจะได้เสียงเล้าหน่อย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โอ้โหนี่เหยื่อคุณขนาดนี้ยังไม่โดนเหรอ
รอลุ้นนะครับไต๋กบครับนี่
ปลาเชื้อหนีอยู่
ขาดอุ้ยโดดอุ้ยโดดโอ้โห เฮ้ย ดูครับ โอ้ยสู้หน้าดูเว้ย
เดี๋ยวมาทิ่มตานะ
มันสู้ไอ้มันสู้เหรอรู้ไหม มันสู้เหรอ
ดูไม่รู้เรื่อง
มึงรู้จักโปไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยนั่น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 โดดนั่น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 โดดโดดยังยังยัง
กัด
เอ้ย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 โอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนกลับมาไปไหน โอ้ยขาด โอ้ย
ไม่สายหลุดเลยดิ
แม่งเอ้ย
ขาดขาด
ฮะ
ขาดนู่นน่ะ
แสบจริงๆแม่ง ไปซะแล้ว หัวเรือเล่นแล้วครับหัวเรือเล่นแล้วครับ ไม่รู้เล่นอะไรครับหมึกหรือเปล่าครับ แคทหมึกครับ เอา เอา เอาต้องมีสักอย่างนะครับนี่นะครับ โหหนิงจัดครับ ยังไม่เห็นตัวครับยังไม่เห็นตัวครับ ไซโลครับ อุ้ยกุด สุดยอดได้ซาซิมิแล้ว เอ้ยตัวยังสวยอ่ะ ได้ปลาซาซิมิเสย
จัดครับ
สุดยอดครับสุดยอด เอ้ย แจ๋วครับนี่ครับโปหนิงจัดครับกุดมาแล้วสียังสวยเลยครับได้แล้วปลาซาชิมิ เฮ้ยไม่อยู่อะ อะไรวะโอ้ยหลุดเฉยเลยครับพี่น้อง นี่ครับสายหน้าดิน เหยื่อสดไม่อดตายครับผม รอใหม่ครับรอใหม่ ปลาเริ่มกินละ เมื่อกี้พลาดครับ หลุด
ต่อนะ
ลุ้นทั้งปลาใหญ่ปลาเล็ก เหยื่อสด
เดี๋ยวดิกุ้ยนะ
จิก <laughs> โหมีครบเลยครับ
วันนี้น้ำลงยาวๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยาวครับผมก็หยุด
เดี๋ยวก็หยุด ครึ่งนึงแล้วก็บ่ายขึ้น มาแล้วครับ
อุ้ยแล่นอย่างเงี้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เลี้ยงแล้วนะ
เอาของผมก็โดนครับเอาครับเอาครับ หลุดแล้วครับ
เล่งอีกแกอะไรวะ
ฮะ อะไร
เล่งไอ้
ถ้าแม่งใหญ่จริงแม่งต้องแก๊กเลยนะ
อืม
ไปเลย
ใช่แล้วครับ มาแล้วครับได้เล่นแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อ
มา
ผมพูดจัด ไม่ไหวเลย
มาแล้วครับพี่น้องครับ ช่วยกันลุ้นยาวๆครับวันนี้
หนังชีวิต
มากับไตกบนะครับ
เดี๋ยวเออนี่นี่เออ
มากับไตกบนะครับวันนี้
พี่จะมาเล่นท้ายเรือยังไงนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวไปเป็นผมจะไป
เอาพี่พี่ของผมก่อน รอลุ้นกันนะครับโอ้โหนี่นะครับความตั้งใจ อยากจะมาเจอสัตว์ประหลาด
ไหนอะท้ายเรือ
ของทะเลแสมสารใช่แน่ๆครับใช่แน่ๆ
อย่าอย่าดึงแรงนะอย่าดึงแรงเดี๋ยวปากยาว
อืม หัวเรือเปิดเบียร์ให้หน่อย
เสียงหน่อยครับเสียงหน่อย
โอเคขอบคุณครับผม
อ๋อ ท้ายเรือท้ายเรือ ไม่ต้องนี่มั้งตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เข้าเข้าเข้า
เข้าเข้า
มึงเข้ากูดึงอย่างเดียว มึงเข้ากูปั่น
ร้อนเหรอ
ย้อน
เสียงนะ ใส่ที่ดีชอบย้อน
ใสนิสัย มึงรู้หรือเปล่ามึงสู้กับใครอยู่มึงอย่ามาเล่นกับระบบ
เอาแล้ว เอาแล้วไขวันแล้วไขวันแล้ว
โปรวุฒิไม่ได้เย่อกับสัตว์ประหลาดนานแล้วนะ
ไม่ได้คิดที่แล้ว
เฮ้ยมึงจะออกไปไหนมึงเข้ามาก่อน
ก็ให้มันหยุดนะครับถ้าวิ่งให้มันหยุดเลย ถ้าวิ่งให้มันไปเลยนะครับอย่าไปยั้งว่าเขา ใส่
ไม่เข้าเลยครับจะไปอย่างเดียวครับ
ตอนไปให้ดูหยุดนะหยุดนะเออหยุดนั่นวิ่งเลยอ่า
เนี่ยไปอยู่ครับ
ดูวิ่งอีกครับ นี่มันหวานไปหน่อย
โอเคไหม
เอ้า ค่อยๆนั่นแหละเริ่มๆมา
มาลูกมา ใจเย็นๆโอเค
เฮ้ยมันกินคันนี้จริงๆเนาะ
มันชอบคันนี้จริงๆมันจ้องจะเอาอยู่คันเดียวเนี่ย
เออว่ะ
คันหมานเนี่ย อยู่นะ
อยากจะเหยื่อ
เอาอยู่นะเนี่ยดูดิ
เออ
เอาอยู่นะ
เออใครเหยื่อ
ขึ้นมาใกล้เนี่ย
ยังยังยังวิ่งอีกนะ
เอาอยู่นะ อะ
ยังวิ่งอีกนะ
มันยังจะไปอีกเหรอ
ไปอีก
มันเจอคาถาผมผมบอกมาแล้วบอกว่าอย่ามาสู้กับพี่
อืม
พี่มันรุ่นใหญ่ <laughs> ลูกพี่ไลฟ์สดให้หน่อยสิ
ไหนอ่ะ
โทรศัพท์ผมอ่ะในกระเป๋าเนี่ยในถุงเนี่ยอีโชว์หน่อย
ไหนอ่ะ
ไลฟ์สดเฟซบุ๊กเลย
เอางั้นเลยอ่ะ
เออ ต้องอย่างนั้นเนี่ย
บอกเลยมาใครนะ
นะต้องบอกสิแจ้งเขา
อะไรมันอยู่ตรงไหน
อยู่ในนั้นแหละ จกเข้าไปก็เจอเลย
จริงเหรอ
อยู่ตรง
เออ
ข้าง
เออเออ
ข้างบนเลย เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เออเอออีก
มันยอม
ไม่ยอมหรอก
มันอยู่กับผมมัน
เดี๋ยวล็อกยังไงอ่ะ ถ่ายวิดีโอเลยนะ
ใช่ เข้าไป Facebook ดิ
นะเฟซบุ๊กเหรอ
เข้าไปที่ Facebook ดิปลดล็อกยัง
เอาละ
ไปเยอะ ไป
มันไปแล้ว <laughs> มันจะไปแล้ว
ไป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 
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปนะครับวันนี้ไม่ให้ มา มากลับมานี่ลูกกลับมานี่ กลับมาครับสู้กันครับ ไม่ยอมครับมึงไม่ยอมกูก็จะยอมที่ไหน
อืมอืมเฮ้ยก็ถึงสิบเงินนะเนี่ย
นี่ มา
ตัวเล็ก
ยังไม่ยอมครับมันก็จะไปครับ <laughs> ไอเราก็จะดึงครับ มาสู้กันอีกสักหน่อย
เราต้องกดถ่ายไหมเนี่ยเจ้านาย
กดดิกดวิดีโออ่ะ
เดี๋ยว
มันมี
เฮ้ยถึงใส่ช่องนี่
ถึงใส่ช็อคแล้ว
เฮ้ยเอามาเนี่ย
มาถึงแล้ว
กำลังเยอะอยู่ กำลังเยอะอยู่ แกไปจอดข้างแล้วอ่ะ
เอาแล้วครับ
มา มาดิ
วันนี้ โปรวุฒิกำลังอัดสัตว์ประหลาดนะครับ
รอชมครับรอชมครับ
จัดไปเลยครับผม นี่ครับมาวันนี้ครับเหลือแต่กบครับจัดไปครับ
ไตกบครับ งานแล้วครับถึงนี่แล้วครับ
เอ่อ
ถึงสายช็อคแล้วเนี่ยข้างเรือแล้วครับ
ดูครับ หนัง ยาวๆครับผม
ข้างเรือแล้วข้างเรือแล้ว
ครับผมรู้สึกยังไงวันนี้รู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจครับ
ดูคันดูคัน
ดูคันครับ
โอ้โหดูคันครับดูดูครับอันนี้ไซส์สองโลนะครับ อ่าตะกั่วข้างล่างสองโล
<laughs>
ดูครับดูครับหนังชีวิตวันนี้ยาวๆ
สู้ครับสู้สู้
เห็นไหมครับ ดู นะครับโอ้โหวิ่งรอบเรือครับผม อืม เอ๊ะทำไมไต่เงียบครับผมตะคิวน่าจะแดกแล้วนะครับตอนนี้
ยังครับยังทำทำสมาธิอยู่
<laughs> เออ
สัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลแสมสารนะครับวันนี้มากับไตกบนะครับ
รอบแล้ว เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับไต่ครับสุดยอด ไปหลับไม่นอนวันๆทำแต่อุปกรณ์ครับผม
มีเสียแรงนะครับตื่นตีสี่
ยังไม่มานะครับยังไม่ยอมนะครับ
มีเสียแรงมีเสียแรงนะครับตื่นตีสี่นะครับเมื่อเช้า
ไต่ไต่ไต่จะเอามาที่จับปลานะครับ
วะดูดิดูดิดูน่ากลัวเออหนีบหูครับตะคิวกินต้องหนีบหู
โอ้ย
บอกครับ action คันดู action คันครับผม
ไปแล้ว
กดอย่างนี้เลยครับ
วิ่งดูวิ่ง
เออแล้วแต่เลยเอาที่สะดวก
ปลาเจ็ดแปดโลเอง
อย่าเองสิ ป๋าอย่าเองสิแหมไตบอกเจ็ดแปดโลเองเขาว่าโอ้โหรอเจ็ดแปดโลเองอ่ะโอ้โห
น่าจะมีไซส์นะครับตัวนี้นะ ไม่ยอมนะครับ
เจ็ดแปดโลเอง เต่าเลยมามาที่ขอเลขได้
เอาละครับวันนี้ เล่นแล้วครับผม
อืมอืม
เอ๊ะทำไมสีหน้ามันดำๆอย่างนั้นครับผม อ๋อโอเค
ผมโดนของเหรอ
ไม่รู้
<laughs> ผมเหมือนโดนของเหรอ
เอาละครับวันนี้ไม่ยอมกันง่ายๆครับผม
มันยังไม่ยอม
โอ้โห
ดูดูขึ้นมาเห็นเรือมันไปอีก
ตายแล้วครับ จัดแล้วครับเอา ยังไงครับหนังชีวิตยาวๆวันนี้โปรวุฒิ โอ้โห
สู้แน่นอนครับสู้แน่นอนวันนี้
โอ้โห
กินทีเดียวสองคันไปได้ไง มาอีกแล้วครับผมตัวที่สอง
แต้มสองกำลังอัดครับ
โอ้โหกินอะไรกินสองคันทีเดียว เอาอย่าไปไหนลูกจะไปไหน <laughs> กลับมาก่อน
เปิดเสียงเลยเปิดเสียง
เพราะโอ้โหมันจะลั่นเกิน
ส่งมาเวลาความกินผมไม่เปิดไม่เกิดที่ไว้
ก็ปิดไว้แต่ที่ผมอัดเมื่อกี้ไง
โอ้ยแม่งหลุดขาดไปอ่ะมันขาดหรือเปล่า
หลุดครับ พี่พี่ตะเกียบผมต้องหลัง
เอาเหยื่อใช่ไหมเจ้านายยุกขึ้น
ไล่ผมไปตรงไหนก็ได้ขอให้ผมมีปลากับเบ็ดในมือ
ว้ายน่ารัก
จะไล่ผมไปหัวเรือผมก็ไป มึงสู้กูเหรอ
ย้อนนะย้อนนะ
มันย้อนย้อนย้อน
แล้วผมวิ่งกลับนะ
ได้โอกาส ได้โอกาสแล้ว โอ้โหแหม่ปั่นยิกเลยครับผม <laughs> ความสุขอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามึงวิ่งย้อนกูรีบอัดอย่างเดียวอะ
เย้ สายใยยอน
เห็นไหม มันมันต้องมีวิชานะกับการอัดเนี่ยเราเราต้องใช้สรีระร่างกายเราให้เป็นนะ
โอ้ แม่งเอ้ยแม่ง มันกินสองคันซ้อนแล้วนะไต่เกือบวุ่นวายอ่ะ
ฮะพี่หนิง
ฮะ
เราต้องใช้สรีระร่างกายในการอัดปลาเราต้องรู้เออเราไม่ใช่จะปล่อยให้มัน วิ่งอย่างเดียว
แม่งสุดยอดอะแม่งแดกจริงอ่ะ
เห็นไหม
แม่งแดกคู่เลย
มามาลูกมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเรียกมันวิ่งมาเลย
อ๋อ
เนี่ย ศิษย์มีครูอ่ะ
วิ่งแล้วนะคิดอะไรติดแล้วนะแต่มันอมไม่ติด
ใช่
ไม่ไม่อะไรอยู่ลูก
สุดละ สุดครับไต๋กบครับวันนี้
อะไรวะเนี่ย
สุดยอดแล้วครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาแล้ว
มึก
เอาแล้ว
เก๋า แกดิ
เอาแล้ว
ไม่แกคิดได้ไงวะ
เก่าตุ๊กแกแดกปลาเหยื่อ้สด
โอ ยสันฝาน
มึงมานี่เลยมึงมานี่ ทำปลาเหยื่อกูเสียหายมึงมานี่ มันไม่เชี่ยจริงๆ
สุดยอดแล้วครับตัวที่สองนะครับมันยังไปอยู่เดี๋ยวให้มันให้มันไปก่อน
โคตรแสบอ่ะไอ้เวน
มึงเห็นมันเห็นปั๊บมันมาเลยแป๊บ
รุ่นเดียวกันเลย
เดียวกันเลย
ไซส์เดียวกันเลย ไซส์ตึงมืออ่ะ จะไปไหนอ่ะมันไม่เห็นเรือ
นะหมุนหมุนนี่
มันก็มีตานะมันไม่บอด
จะวิ่งมาโชว์ไตกบไปดิเฮ้ยไหนไหนคนไหนไตกบมาดูหน่อย
แม่บอกมาดูหน้า
คนไหนโปรวุฒิเดี๋ยวขึ้นไปดู ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ไปครับผม
กลัวที่ไหนล่ะ อาจได้เป็นร้อยวันเนี้ย
วันนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายที่เราล่า
ได้
อันนี้อาหารกลางวัน
สามสิบอัพ
ไม่ต้องแค่สิบขึ้นพอ
อันนี้อาหารกลางวัน
สามสิบยังยากหน่อยต้องขึ้นสิบพอสิบขึ้นสิบขึ้น
นี่คืออาหารกลางวันนะครับ
แต่แป๊บเดียวนี่มันเห็นสายหน้าแล้วนะดูน่ะเหินแล้วน่ะ
มาแล้วนี่เห็นแวบๆอยู่นี่ นี่ไงถึงที่เดิมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาไปก่อนแป๊บนึงผมไปสายก่อน
ถึงสายหน้าแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเก็บไป
เก็บหน่อยเก็บหน่อยมาโหลองเกี่ยวดูดิเป็นไง
อ่า ผมที่เกี่ยวตรงหน้ามันนะอย่าเกี่ยวเนื้อมันนะ
เกี่ยวหน้าใช่ไหม
ใช่เกี่ยวคางเกี่ยวพวกนั้นแหละ ตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยแหละ ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าเดิมพี่วิ่งมาทางนี้แล้วนะ มาทางนี้แล้ว
จูงไว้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 
วิ่งมาทางนี้แล้ว
จูงไว้จูงไว้
อ่าตัวนี้อ่าอ่าอ่า
อ้าวมาเจอเพื่อนอีก บอกเฮ้ยมึงทำอะไร <laughs> กูว่าแล้วมึงไม่กลับบ้านไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโดดครับโดดโดดจะโดดครับจะสู้ครับ สู้กับใครมึงดูก่อน
เออดูด้วยนี่โปรนะ
เออมึงดูก่อน ประสบการณ์เป็นสิบปีตกปลามา
เอาพี่เห็นยัง พี่เอาไป
พี่หนิง
อะไรพี่โอ้โห้
เย
เกี่ยวเกี่ยวเอาได้ได้
สุดยอดครับมาอีกแล้วหนึ่งตัว ทูน่าแสมสารนะครับไตกบพามาจบครับสุดยอด
ไต่กบจบเสมอ
ครับดูปลายคันครับ มันเล่นอะไรครับเนี่ยดูเอาเอาเอาดูปลายคันครับนั่นนะเล่นแล้วครับเนี่ย
นี่เกี่ยวเล่น
เนี่ยครับ เนี่ยครับ นู่นลำไตเต่านะครับมาคู่กันเลยครับวันนี้ เนี่ยครับคันหมานครับสองตัวแล้วครับคันเดียว โอ้สุดยอดจริงครับ โปรวุฒิต้องโดนแล้วครับ คัน <laughs> โดนแน่ครับ <laughs> คันรุ่นนี้ ต้องบรรจุครับ
ต้องเก็บเข้าขัง
ถ่ายด้วยแล้วว่ายี่ห้ออะไร พี่จะ search ดูพี่ลองมีด้วยเหรอ
ต้องจัดครับต้องจัดครับ ดูครับนี่ครับลำไตเต่าโอ้โหโดนแล้วครับดูลากเรือครับโอ้โห อุ้ยใหญ่นะ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย
ไปเรือตามอ่ะ
ไปแล้วครับไปครับถอยเรือตามแล้วครับโอ้โห
ฝนก็จะตกปลาก็จะแดกครับ
นู่นครับอันนี้โอ้โหสั่งการโอ้โหนี่ครับดูลูกค้าขับเรือครับสายอัด <laughs> มีที่ไหนนี่ดูดูดูโอ้โหสุดยอดครับแม่นี่ครับทำงานเป็นทีม
ยอดแล้วทีมนี้
ดูครับดูครับ ของแท้ครับของแท้ เอ้ยโอ
โอ้ไต่บอ้กไต่หมุนไวๆไต่หมุนไว
ย เอ้ยเดี๋ยวของเราก็ลอยครับสามคันนะครับ ช่วงนี้เบรกครับไอ้กบรับประทานอา ทางก่อนนะ ลองท้องก่อนกำลังลองท้องอยู่ เออครับไตเต่าครับเดี๋ยวรอชมครับรอชมไซส์กับไตเต่าครับ
ปลาตัวใหญ่อยู่
อัดก่อนน่าจะตัวใหญ่
จะหมดหลอดไงไม่งั้นไม่ นี่นะครับ นอกจากจะเป็นโปรแล้ว ยังเป็นสายแร่ด้วยนะครับนี่สายแร่
แร่ธาตุ
หวาเออนี่ครับ
กุดครับกุด
จะอร่อยต้องมาที่นี่เท่านั้นครับผม
ปลามันมีพิษครับเนี่ยมันเป็นจุดๆเนี่ยมันอันตรายนะครับ
นี่นะ
วัยรุ่นเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเดี๋ยวจะลองจิ้มกับ วาซาบิโชยุดูว่ามันจะมันจะดีไหมเนื้อเนื้อขาวจั๊วเลย
อาจัดไปครับอาวุธ
เดี๋ยวลองทำให้ดู
ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ มัดผมอย่างเท่ครับวันนี้
ของครบครับของครบ
เต็ม
ไอ้ตัวเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะจัดจานเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอชมจัดจานก่อนจัดจานก่อน
อ่ะเดี๋ยวโปรมาชมครับผม
ครับภาพ ภาพประกอบครับ กุศลาดครับผม
ปลามีพิษ
ซาชิมิ ปลามีพิษครับเดี๋ยวลองชิมกับ โชยุกับวาซาบิดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเอาแอลกอฮอล์ล้างก่อนนะแอลกอฮอล์ล้างไส้ล้างคอเราก่อน
รัก อืม
เผื่อมันจะดีขึ้นนะครับอ่ะลองชิมดิ พี่ ของก็ดีจริงๆครับ
ครับเสียงเปิดนะ
ฟึบเลยครับ นะครับไตกบ
ครับมา
ชิมครับ
เอาเลยครับตามสบายเลย
มาเลยมาเลย
ตะเกียบป่ะวะตะเกียบป่ะ ตะเกียบป่ะ
ว้าวไม่มีครับมีไหมไม่มีครบไตกบมีครบตะเกียบก็มาเป็นไงฮะ
พิษแมลงพิษแมลง
เป็นไงเป็นไงฮะเอาเอาแอลกอฮอล์ล้างก่อนฮะแอลกอฮอล์ล้างอีกแล้ว ล้างตลอดเวนะครับ
สุดจริงๆนี่ครับ
ล้างคอก่อนครับโปรวุฒิขออนุญาตล้างคอ
อืม
ไล่เลือดครับไล่เลือด นี่ครับ กุศลาดนะครับ ชิ้นโตๆนี่โอ้โห ชิ้นบิ๊กๆเลยครับบิ๊กๆเลยนี่
โอ้
จัดเข้าไปครับ
ว้า
จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มนี่
อืม อื
อื้อหือ
ม สุดยอดโอ้ยขาว
หวาน
<laughs> ขาว
หวานและกรอบ
นี่ครับอืม
อื้อหือ
อืมสุดยอดครับ
ผักครบ
ยอดครับ
หือ
โอ้โหสุดยอด
เด็ดที่สุดครับ
โอ้โหสุดครับ
ไป มาแล้ว
กลับเข้าฝั่งแล้วครับวันนี้ จบภารกิจแล้ว ครับ
ใช้ได้ใช่
ไตกบแสมสารนะครับวันนี้
ไหน
กลับเข้าฝั่งโดยสวัสดิภาพ
เอามา
วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับกับการล่าทูน่านะครับ เรือประมงสวยๆ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับกับไต๋กบนะครับแสมสาร ทูน่าสองตัวครับสวยๆเลยแล้วก็กุแลอีกเพียบเลยครับนี่ครับ
ใครบอกไม่มีไปเหยื่อ ทางนี้เลย
สนุกแน่นอนครับไต๋กบแสมสารครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ที่ หน้าคลิปนะครับใครสนใจติดต่อไต๋กบได้เลยครับขอบพระคุณครับ
อีสุดยอดว่ะ
แข่งต่อไปเพิ่งพี่ก็รีบรัวเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนั่นแหละสวย